สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณ Krunamfon จะมาอธิบายใบกิจกรรมของเรานะคะ กิจกรรมตามหน่วยการเรียนรู้ที่เราเรียนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยข้าว โดยใบกิจกรรมของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 6 ใบกิจกรรมด้วยกันนะคะ โดยวัน เราจะเรียนตั้งแต่วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมนะคะ ถึงวันที่ 4 กันยายนนะคะ โดยใบกิจกรรมของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 6 ใบกิจกรรมด้วยกันนะคะ เราไปดู แต่ละใบแต่ละกิจกรรมกันเลยค่ะ เด็กๆสามารถหยิบใบกิจกรรมที่คุณครูแจกนะคะ ขึ้นมาดูพร้อมๆกับคุณ Krunamfon ได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะกิจกรรมใบที่1นะคะ เราจะเรียนในวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนภาพที่กำหนดให้ จากนั้นนะคะใส่ตัวเลขลงในวงกลมที่คุณครูกำหนดให้เลยตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ กิจกรรมใบที่2ค่ะ เราจะเรียนในวันอังคารที่ 31 สิงหาคมนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ ช่วยเติมเต็มต้นข้าวนะคะ โดยมีรวงข้าวของพี่ต้นข้าวให้สมบูรณ์หน่อยนะคะ เด็กๆดูจากภาพตัวอย่าง ขวามือของคุณ Krunamfon ได้เลยนะคะ ว่าต้นข้าวมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เด็กๆ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ กิจกรรมใบที่3นะคะ จะใช้สอนในวันพุธที่ 1 กันยายนนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ รังสรรค์เมนูข้าวจานโปรดของเด็กๆที่เด็กๆชอบรับประทานนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ กิจกรรมใบที่4นะคะ เราจะใช้สอนในวันพฤหัสที่ 2 กันยายนนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่านะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะคำว่าข้าว แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ใบกิจกรรมที่5นะคะ จะใช้สอนในวันศุกร์ที่ 3 กันยายนนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพของเด็กๆที่รับประทานอาหารในเมนูข้าวจานโปรดของเด็กๆนะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆทำเป็นประจำอยู่ที่บ้านของเด็กๆอยู่แล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายส่งในไลน์กลุ่มของห้องเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูประจำชั้นก็จะให้คะแนน เป็นลำดับถัดไปนะคะ ค่ะและใบกิจกรรมที่6นะคะ เป็นใบกิจกรรมสุดท้ายเลยจะใช้สอนในวันเสาร์ที่ 4 กันยายนนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้ผู้ปกครองนะคะ พาเด็กๆนะคะ อ่านและเขียนตามรอยปะที่กำหนดให้ หลังจากนั้นก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้คุณ Krunamfon จะพาเด็กๆอ่านก่อน เด็กๆอ่านตามคุณ Krunamfon ได้เลยนะคะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำๆ ค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เนื้อหาแล้วก็ใบกิจกรรมของหน่วยข้าวไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ไม่เข้าใจในเนื้อหาตรงจุดไหน สามารถย้อนกลับมาดูคลิปของคุณ Krunamfon ได้ใหม่ สำหรับวันนี้คุณ Krunamfon ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ